สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนเลย เจอกันอีก1ชั่วโมงนะคะวันนี้จะเป็นทักษะคณิตค่ะ ทักษะวันนี้จะเป็นการลบค่ะ แต่ไม่ลบธรรมดา การลบของวันนี้จะเป็นการลบโดยที่จะมีการขอยืมค่ะ เดี๋ยวเราก็ติดตามเนื้อหาเกี่ยวกับการลบที่คุณครูจะนำให้ดูในวันนี้ได้เลยค่ะ วันนี้คุณครูจะยกตัวอย่างให้เด็กๆดูถึง5ตัวอย่างเลยเพื่อความเข้าใจนะคะ มีทั้งตัวตั้งที่เป็นหลักสิบแล้วก็หลักร้อยเลย เริ่มจากข้อ1กัน 1. พ่อซื้อน้ำ57 บาท ให้เงินแม่ค้าไป60 บาท พ่อจะได้เงินทอนกี่บาท ข้อนี้ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า60ลบ57เท่ากับเท่าไหร่นะคะเด็กๆหลายคนอาจจะสับสนเห็น57เริ่มกำหนดมาก่อนเด็กๆเอา57ลบ60ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาอ่านโจทย์ต้องพิจารณาดีๆว่าเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร เพราะว่าหลายๆครั้งที่ผ่านมาเรามีความผิดพลาดเรื่องนี้อยู่ ดูนะคะย้ำอีกทีหนึ่งประโยคสัญลักษณ์เขียนได้เป็น60ลบ57เท่ากับเท่าไหร่ ไปดูการลบกันเลยค่ะ60มี0อยู่ ในหลักหน่วยมี6อยู่ในหลักสิบนะคะ57มี7อยู่ในหลักหน่วยมี5อยู่ในหลักสิบ เราจะเริ่มการลบจากหลักหน่วยก่อนเหมือนเดิมทุกครั้งเลยค่ะ คราวนี้มาดูนะคะ เราจะเอา0ลบ7ซึ่ง0ตัวเนี้ย สามารถลบ7ได้ไหมเอ่ย ตอบว่าไม่ได้เนาะเพราะอะไรเอ่ยเพราะว่า0มีค่าน้อยกว่า7เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถจะลบ7ได้แล้ว0จะทำยังไงล่ะคะ0จะทำยังไงมันถึงจะสามารถลบ7ได้0จะต้องไปยืมค่ะ ไปขอยืมจาก6นะคะ6ที่อยู่ในหลัก10 0ขอยืมจาก6ที่อยู่ในหลัก10มา1พอยืมมา1 0จะกลายเป็น10 0ตัวเนี้ยคือ0เดิมของมันนะคะส่วน1ตัวเนี้ยคือ1ที่ยืมมาจาก6ที่อยู่ในหลัก10 0กลายเป็น10แล้วคราวนี้0สามารถที่จะลบ7ได้แล้ว นำ10ไป ลบ7 10 ลบ 7 เหลือเป็น 3 จากนั้นมาต่อที่หลัก 10 เมื่อตะกี้ 6 ให้เขายืมไปแล้ว 1 6 จะเหลือ 6 เหมือนเดิมได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ ให้เขายืมไปแล้ว 6 จะต้องตัดมันออกไป 1 เพราะฉะนั้น 6 จะเหลือเป็น 5 จากนั้นเราจะเอา 5 ไปลบกับ 5 ต่อค่ะ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 0 ไม่เหลือเลย ตัวมันเองลบตัวมันเองไม่เหลือเลยค่ะ 60 ลบ 57 เท่ากับ 3 พ่อจะได้เงินทอน 3 บาท ตัวอย่างต่อไป มีเงิน 90 บาท ซื้อขนมไป 28 บาท เหลือเงินกี่บาท ประโยคสัญลักษณ์จะเป็น 90 ลบ 28 เท่ากับเท่าไหร่ 90 นะคะ มี 9 อยู่ในหลัก 10 0 อยู่ในหลักหน่วย ลบด้วย 28 2 อยู่ในหลัก 10 8 อยู่ในหลักหน่วย ทำการลบเลย เหมือนเดิมจ้ะ ลบจากหลักหน่วย นำ 0 ลบ 8 0 ลบ 8 ได้ไหมคะ ตอบเลยว่าไม่ได้ เพราะว่า 0 มีค่าน้อยกว่า 8 นั่นเอง 0 ตัวนี้จึงต้องไปขอยืมจาก 9 มา 1 ทำให้ 0 ตัวนี้กลายเป็น 10 หลังจากนั้นเราจึงเอา 10 ไปลบ 8 ต่อค่ะ เหลือเท่ากับ 2 เมื่อได้คำตอบแล้วเราไปดูต่อที่หลัก 10 9 ผู้แสนใจดีให้ขอยืมไป 1 เพราะฉะนั้น 9 จะเหลือแค่ 8 ค่ะ นำ 8 ไปลบกับ 2 เหลือเท่ากับ 6 ได้คำตอบแล้ว 90 ลบ 28 เท่ากับ 62 เหลือเงิน 62 บาท ต่อไปเป็นตัวอย่างที่ 3 คุณครูจะเริ่มการลบที่มีตัวตั้งเป็น 100 แล้วนะคะ มีเงิน 100 บาท ซื้อขนมไป 59 บาท เหลือเงินกี่บาท ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้จะเป็น 100 ลบ 59 เท่ากับเท่าไหร่ 100เนี่ยเราจะมี1อยู่ในหลักร้อยมี0อยู่ในหลัก10และก็มี0อยู่ในหลักหน่วยนะคะทำการลบด้วย59คราวนี้ เริ่มจากหลักหน่วยเหมือนเดิมจ้ะ0ลบ9ลบไม่ได้เพราะฉะนั้น0ตัวนี้ค่ะ จะต้องไปขอยืมจากเพื่อนเหมือนเดิมค่ะ0จากหลักหน่วยจะไปขอยืมจาก0ในหลัก10 0ในหลัก10บอกว่าฉันเป็น0เหมือนกันฉันให้เธอยืมไม่ได้ทำยังไงดี0ในหลัก10ก็เลยต้องไปขอยืมจาก1ในหลักร้อย เอามา1ค่ะ0ในหลัก10ก็จะกลายเป็น10เลยค่ะ ทีนี้เมื่อมันกลายเป็น10มันก็สามารถให้0ที่อยู่ในหลักหน่วยยืมได้แล้วนะ เอาไปเลย1เลยฉันให้เธอยืมไป1เพราะฉะนั้น0ในหลักหน่วยจะกลายเป็น10เมื่อมันกลายเป็น10เรียบร้อยแล้วมันสามารถลบ9ได้แล้วค่ะ เอา10ลบ9เหลือเท่าไหร่ลูก เหลือ1นั่นเองอ่ะต่อไปเรามาดูในหลัก10ต่อ ตรงนี้เมื่อกี้กลายเป็น10ใช่ไหมคะเพราะว่าไปยืมมาทีนี้ไปยืมมาตัวเองกลายเป็น10จากนั้นตัวเองให้เขายืมไป1เหลือเป็น10เหมือนเดิมได้ไหม ไม่ได้ค่ะ เหลือแค่9เพราะว่าให้เขายืมไปแล้ว เพราะฉะนั้น ในหลัก10ตัวนี้จะเหลือเป็น9นำ9ไปลบกับ5จ้ะ9ลบ5เหลือ4 100ลบ59เท่ากับ41เหลือเงิน41บาทค่ะ ตัวอย่างที่4ค่ะ มีลูกโป่ง100ลูก แตกไป64ลูกเหลือลูกโป่งกี่ลูก100ลบ64เท่ากับเท่าไหร่ มาหาคำตอบกัน100ตั้งลบด้วย64อ่ะเริ่มจากหลักหน่วยจ้ะ0ในหลักหน่วยลบ4 0มีค่าน้อยกว่า4เพราะฉะนั้น0ลบ4ไม่ได้0เลยไปขอยืมจาก0ในหลัก10 0ในหลัก10ก็ให้เพื่อนยืมไม่ได้เพราะตัวเองก็ไม่มีเหมือนกัน ก็เลยไปยืม1ในหลักร้อยมา ทำให้ตัวเองจากที่เป็น0กลายเป็น10นะคะ เมื่อตัวเองกลายเป็น10ตัวเองให้เขายืมไป1 0ที่อยู่ในหลักหน่วยได้มาแล้วจาก10 1กลายเป็น กลายเป็นเท่าไหร่คะกลายเป็น10เนาะเมื่อกี้อาจจะพูดไม่ชัดเอาใหม่พูดอีกหนึ่งครั้งนะคะ0ที่อยู่ในหลักหน่วย ได้ ไปขอยืม จาก10ตรงนี้นะคะมา1 0ที่อยู่ในหลักหน่วยเลยกลายเป็น10นะคะ10ลบ4เหลือ6จากนั้น เรามาดูต่อที่หลัก10 10ตัวนี้เมื่อกี้ให้เขายืมไป1เพราะฉะนั้น10ตัวนี้จะเหลือ10ไม่ได้จะเหลือเป็น9จากนั้นนำ9ลบ6เหลือเท่าไหร่จ๊ะ เหลือ3 100ลบ64เท่ากับ36เหลือลูกโป่ง36ลูก อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ กุ้งมีไข่ไก่100ฟอง นำไปทำไข่พะโล้33ฟองกุ้งเหลือไข่ไก่กี่ฟอง100ลบ33เท่ากับเท่าไหร่ มาดูคำตอบกัน100ลบ33เหมือนเดิมค่ะ หลักหน่วย0ลบ3ลบไม่ได้เพราะฉะนั้น0ต้องไปขอยืมจาก0ในหลัก10 0ในหลัก10ก็แบ่งให้เขาไม่ได้เพราะว่าตัวเองก็เป็น0เหมือนกันเพราะฉะนั้น0ในหลัก10ก็จะไปขอยืมจาก1ในหลักร้อย0ในหลัก10ก็เลยกลายเป็น10แล้วเมื่อมันกลายเป็น10มันใจดีให้0ในหลักหน่วยยืมไป1 0ในหลักหน่วยจึงกลายเป็น10เช่นเดียวกัน ทีนี้เมื่อมันได้เป็น10แล้วมันสามารถลบ3ได้แล้วเพราะว่ามันมากกว่า3แล้ว10ลบ3เหลือ7จากนั้น เรามาดู10ในหลัก10เมื่อกี้ใจดีให้เขายืมแล้วเหลือ10เท่าเดิมไม่ได้ต้องตัดออกไป1ก็เหลือเป็น9นำ9มาลบ3จะเหลือแค่6 100ลบ33เท่ากับ67กุ้งเหลือไข่ไก่67ฟอง หมดแล้วตัวอย่างที่นำมาให้ดูในวันนี้เดี๋ยววันนี้ฝากการบ้านสัก3ข้อนะคะ เหมือนเดิมค่ะให้ทำลงในสมุดการบ้านของนักเรียน มีอยู่ทั้งหมด3ข้อ อย่าลืมทำการขอยืมเหมือนที่สอนนะคะ เติมคำตอบในช่องว่างนะคะ โจทย์ข้อ 1 36 ลบ 27 เท่ากับเท่าไหร่ ข้อ 2 41 ลบ 37 เท่ากับเท่าไหร่ ข้อ 3 100 ลบ 19 เท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆจดโจทย์ไว้ในสมุดนะคะ แล้วค่อยมาหาคำตอบ ชั่วโมงนี้คุณครูก็จะจบแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ